ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดู วิธีการ ลบไฟล์ในโทรศัพท์นะครับสำหรับ ช่วยให้โทรศัพท์นะครับมีความความจุเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับเราใช้งานไปสักระยะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แต่บางครั้ง การลบไปมันออกจากเครื่องนะครับมันก็ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าทำยังไงอันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็หาเมนูคำว่าไฟล์นะครับไฟล์ของฉัน แต่ละเครื่องก็จะเขียนอัดคล้ายๆกันนะครับกดเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับอ ลองเลื่อนมาดูนะครับตรง พวกไฟล์เอกสารไฟล์ต่างๆนะครับ ต้องการลบอะไรที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเนี่ยอย่างหัวข้อพวกเอกสารพวกนี้ รูปภาพเสียง ต่างๆนะครับแล้วอีกที่หนึ่งนะครับที่เราต้องเข้าไปลบนะครับเข้าไปดู มันจะมี ที่ลบไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เนี่ยมีข้อมูลที่ค้างอยู่ในเครื่องอีก ศูนย์จุดเก้าแปด กิกะไบต์นะครับเกือบหนึ่งกิกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะไล่ลบนะครับ กดค้างไว้แล้วเลือกทุกหัวข้อนะครับแล้วเลื่อน นะครับ เลื่อนมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ไล่ลบ สิบรายการทีละกี่รายการก็ว่ากันไปนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับถ้าเราลบหมด ความจำ ก็จะกลับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะครับ คือหน่วยความจุของเครื่องนะครับจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับบางทีมีไฟล์ ไฟล์ที่เรา ไม่ได้เคยเข้ามาดูเลยนะครับ อย่างเนี่ยอย่างพวก เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับอะไรพวกนี้มันอยู่ในไฟล์นะครับ อยู่ในไฟล์ของโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆลองเข้ามาไล่ลบดูนะครับซึ่ง มันจะทำให้ หน่วย ความจำของเครื่องนะครับ เราจะได้ความจุเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับโดยที่ว่า เราเราได้ลบไฟล์ขยะออกไปบางส่วนนะครับ หมั่นทำเป็นประจำนะครับก็จะทำให้เครื่องของเรามีความจุเพิ่มขึ้นอีก ขึ้นมานะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ